หลวงแม่คะแล้วแต่ที่ลูกได้เห็นภาพนะคะตอนที่จะสำเร็จเป็นภิกษุณีมีการสะพายบาตรไว้ข้างหลังใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั่นคือหมายความว่าผ่านขั้นตอนทั้งหมดสำเร็จเป็นภิกษุณีโดยสมบูรณ์แล้วใช่ไหมคะ
ของพระภิกษุก็เหมือนกันนะคะเวลาที่ขอบวชนะพระท่านก็ต้องสะพายบาตรเพื่อที่จะบอกว่าในการบวชของเราเนี่ยเรามีพร้อมทั้งบาตรและจีวร มีพร้อมทั้งบาตรและจีวรค่ะไม่ใช่เฉพาะฝั่งของภิกษุณีของฝั่งพระภิกษุก็เหมือนกันถ้าเป็นนั่งสังเกตการบวชพระภิกษุในบ้านเราก็เหมือนกันค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้เมื่อสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะ หากมีคนมากล่าวว่าไม่ได้หรอกที่บวชไปแล้วนั้นนะคะเป็นโมฆะอะค่ะ
เป็นโมฆะไม่ได้เพราะทำโดยสังฆะ ถ้าหากว่าเห็นว่าไม่ชอบธรรมจะต้องทักท้วงตอนที่เขาถาม3 ครั้ง
ค่ะ
ถามในพิธี3 ครั้งว่ามีใครเห็น มีใครขัดข้องมีใครเห็นเป็นอื่นไหมที่จะสวดนางผู้นี้ลูกศิษย์ของนางผู้นี้ขึ้นเป็นภิกษุณี เขาถาม3 ครั้งนะคะก่อนที่เขาจะสวดประกาศ ถ้าหากมีข้อขัดข้องต้องถามตอนนั้น